สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตัด ทำย่ามกันครับตัดกระสอบทำย่าม <laughs> กระสอบทำย่าม
ทำไปไว้ทำอะไรคะ
เอาไปไว้ใส่ปลาก็ได้ครับใส่ ตอกใส่น้ำใส่อะไรก็ได้ ก็วางให้มันเสมอกัน แล้วเราก็ตัด เราต้อง เว้นช่วงหน่อย แล้วก็ตัดเลย ตัด
ส่วนอันนี้ก็จะเหลาเป็นเบ็ดนะคะ ทำเป็นเบ็ดต่อ อันนี้คือเหลาเสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้ ส่วนถ้าจะตัดเป็นย่ามก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะย่ามไว้ใส่ของ ใส่ ที่เรากำลังตัดเมื่อกี้นะคะก็จะได้ประมาณนี้ถ้าตัดออกมาแล้ว สำหรับไว้ใส่ของนะคะ มาดูกันต่อเลยจ้า
แล้วก็ตัดไป มีข้างนี้ก็ทำเหมือนข้างนั้นเลย น่าจะประมาณนี้
รู้สึกว่า จะเบี้ยวหน่อยๆ
เรื่องเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวเราไปเย็บต่อ คอยเย็บเก็บอีกรอบหนึ่ง ให้พับแล้ว